โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับร้านบังโน่ช็อปนะครับหลังจากที่ผมหายไปประมาณ 1 เดือนนะ ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาขายของอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ผมก็ไปซุ่มทำเพลงทำอะไรมานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลย แล้วก็ว่าจะเลิกเล่นFiveM แล้วนะครับ น่าจะเปลี่ยนไปแบบเล่นพวกวาโลเล่น Roblox อะไรแทนนะแต่ร้านก็ยังทำอยู่นะครับ ก็มีอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆนะ เพื่อนผมเขาก็เล่นกันอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับจากเนี่ยมันจะมีพวกที่มันผมแจก full option ไปใช่ไหม แล้วก็ให้เอารหัสแตกไฟล์มาทักมาหาผมใช่ไหมใน ticket ก็ตอนนี้ผมไม่ได้แจกฟรีนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นจ่ายค่ารหัส ticket ก็ประมาณ 200 ครับ 200 บาทครับ ก็ได้รหัสได้ full option ฟรี แล้วก็ได้ตัวแถมในร้านนะครับ ประมาณ 2 ตัว ก็จะแจกเป็น special นะครับ จะแถมไปเป็นตัวหนึ่งแล้วก็ น่าจะแจกปลดแบนเซิร์ฟนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น 3 แล้วเนาะแจก 200 ได้ 3 นะครับ แล้วก็ผมก็ไปซุ่มทำมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Valorant นะครับ เรื่อง ID ผมก็ตอนนี้ผมก็หากด Valorant ครับ ก็มี ID มาขายเรื่อยๆนะ ส่วนปลดแบน FiveM ปลดแบนเซิร์ฟอะไรผมก็รับทำอยู่นะครับ ใช่ นี่ก็จะเป็น ID Valo นะครับ ที่ผมกดมาแล้วก็เอามาขายให้นะครับ ก็ดูเอาอันนี้ก็เป็น ID เปลี่ยนได้ on นานครับ กว่าจะก็มันนานแล้วครับ ดูตั้งแต่ on 12 วัน 23 วัน 29 27 อะไรเงี้ย ส่วนอันนี้มันก็จะเป็น on 4 วัน on 1 วัน ไม่เกินอาทิตย์นะครับ แต่ของก็ full อยู่ สามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนมาเนาะ แล้วก็มีโปรแกรม Unlocked นะครับ ตอนนี้มันกำลังอัปเดตอยู่นะครับ ถ้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับใน Discord นะครับ ก็สามารถเห็นทุก skin ใน Valo เลยนะ แล้วก็พร้อมเอฟเฟกต์ได้มีเอฟเฟกต์เต็มเลย สามารถซ้อนได้ด้วยนะครับ ไม่โดนแบนนะ แต่ตอนนี้เขาอัปเดตอยู่เพราะว่า รู้สึกเหมือนจะยังไงไม่รู้รู้สึกเหมือนจะโดนแบนอยู่มั้งตอนนี้ แต่ถ้าอัปเดตมาแล้วก็ไม่น่าจะโดนแบนแล้วนะครับ เป็น key ที่ผมก็จะเป็น key ถาวรนะครับ
อยากเพิ่มสีสันในการฟังเพลงใช่ไหม
โอเคครับผม ก็ขอบมากครับ
การสุ่มอัจฉริยะจะช่วย